สิ่งที่ต่างกันก็คือการแสดงผลหน้าจอให้เราเห็นใครจะทำได้สวยกว่ากัน นะครับ ส่วนที่ว่าใครจะทำได้สวยกว่ากันยุคใหม่เนี่ยมันเอาการแสดงผลแบบกราฟิกใส่เข้าไปในตัว BIOS แล้วแต่สมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนนี่ก็คือแต่ละตัวก็จะเป็นรูปแบบที่ไม่มีกราฟิกก็คือจะเป็น2สี แต่ยุคปัจจุบันก็คือ เป็น2สีเป็นรูปภาพเป็นอะไรซึ่งสามารถมีความมีใส่ภาพเคลื่อนไหวเข้าไปในตัวของ BIOS แล้ว
ของ IBM นี่อะไรครับ BIOS
IBM นี่ส่วนมากแล้วจะเป็นของ Phoenix
อืม
นะครับตัว IBM ไม่ได้ผลิต BIOS เองนะครับตัว IBM คือบริษัทผู้ผลิต PC นะครับ IBM คือผู้ผลิต PC ไม่ใช่ BIOS แต่ตัว BIOS ที่ใช้ โชว์โลโก้ว่า IBM
อืมใช
นะครับ
่
แต่มันจะมี IBM อยู่รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งใช้เมนบอร์ดของ Gigabyte ไม่ใช่รุ่นเดียวหลายรุ่นนะครับใช้เมนบอร์ดยี่ห้อ Gigabyte Gigabyte เป็นผู้ผลิตเมนบอร์ดให้กับ IBM นะครับจริงๆแล้ว IBM ไม่ได้ทำเอง ยกเว้นว่าสมัยก่อน IBM มีโรงงานผลิตของตัวเอง นะครับแต่ตอนนั้นเป็น IBM จะผูกอยู่กับ Intel เมนบอร์ดที่ IBM ทำก็คือสั่งให้ Intel ผลิตให้ กับ IBM จะสกรีนมาบนบอร์ดว่า IBM แต่ยุคปัจจุบัน IBM นะครับ จะไม่สนใจว่า จะผลิตเมนบอร์ดเองหรือไม่แต่จะเอาเมนบอร์ดจากบริษัทผู้ผลิตเมนบอร์ดอื่นๆนะครับเข้ามาแล้วประกอบเป็นแบรนด์ของตัวเอง และเป็นแบรนด์ของ IBM แล้วส่วนที่เป็น BIOS นะครับส่วนที่เป็น BIOS ได้แทรกเอาโลโก้ของตัวเองโชว์ขึ้นมาตอนบูตเครื่องนะครับตอนเปิดเครื่อง มีการแก้ไขไฟล์เทคภายในนะครับเพื่อให้แสดงโลโก้ของ IBM ขึ้นมาได้ อย่างปัจจุบันที่เราทำกันอยู่อย่างของบริษัท ATEC นะครับคอมพิวเตอร์ ATEC โชว์ โลโก้ ATEC ขึ้นมาข้างหน้าตอนเปิดเครื่อง นะครับโลโก้ตัวนี้ถูกเก็บอยู่ที่ BIOS มันก็เหมือนกับของ IBM ซึ่งไปโหลด ตัวภาพ JPG ซึ่งถูกเก็บไว้ใน BIOS เป็นภาพขนาดเล็ก ความละเอียดต่ำ
แล้ว BIOS ของ Gigabyte มันเป็น BIOS ประเภทไหนครับประเภท Award AMI หรือบน
อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยบริษัท Gigabyte ไปจ้างบริษัทไหนทำ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับการประมูลงาน
แต่จริงๆมันมีอยู่สองค่ายตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่2ค่าย
อ๋อ
Phoenix Award
จะเอาค่ายไหนก็ได้
จะเอาค่ายไหนก็ได้ ก็คือบริษัทผู้ผลิตเมนบอร์ดก็คือผลิตเมนบอร์ดออกมาปุ๊บเขาจะบอกว่าใช้ chipset อะไร
อืม
นะครับส่งการออกแบบไปให้กับบริษัทผู้เขียน BIOS แล้วบริษัทผู้เขียน BIOS ก็จะเขียน BIOS ออกมาเพื่อที่จะมา support กับเมนบอร์ดตัวที่จะผลิตออกมา เขียน BIOS เพราะ BIOS เป็นซอฟต์แวร์ นะครับเขียนซอฟต์แวร์ที่จะมาควบคุม แล้วก็เอามาใส่ลงกับเมนบอร์ด
ฉะนั้นในสเปคเมนบอร์ดก็ BIOS มันต้องได้กันด้วย
ก็คือสเปคเมนบอร์ดกับ BIOS ก็คือจริงๆการผลิตเมนบอร์ดแต่ละครั้งนะครับสเปคของเมนบอร์ดกับ BIOS เมนบอร์ดจะต้องถูกควบคุมมาจากซอฟต์แวร์ของ BIOS ครับเพราะตัว BIOS คือซอฟต์แวร์ คือถ้าหากว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวทำงานไม่ได้ครับ เพราะฮาร์ดแวร์อย่างเดียวทำงานไม่ได้ตัวคอมพิวเตอร์จะต้องแบ่งเป็น2ส่วนก็คือซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ ครับส่วนที่เราจับต้องได้เราเห็นอยู่นั่นคือฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เฉยๆทำงานไม่ได้ สิ่งที่จะทำงานได้ก็คือต้องเอาตัวซอฟต์แวร์มาใส่เข้าไปต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุม
อันนี้เมนบอร์ด เฉพาะตัวเมนบอร์ดจะใช้ BIOS อะไรมันต้องขึ้นอยู่กับ manual ว่า
ขึ้นอยู่กับ ถ้าบอกว่าอย่างนี้ก็คือตัวเมนบอร์ด1ชิ้น
ครับ
นะครับ
ใช้ BIOS มันก็ต้องกำหนดมาด้วยนะ
BIOS ตัวนี้จะต้องถูกเขียนมาเพื่อเมนบอร์ดตัวนั้นเฉพาะ
ใช้ทั่วไปไม่ได้
ใช้ทั่วไปไม่ได้ครับยกเว้นว่าบริษัทผู้ผลิตเมนบอร์ด บริษัทเดียวกันผลิตเมนบอร์ดตัวเดียวกันนะครับแต่2บริษัทซึ่งมีแบรนด์ นะซึ่งมีแบรนด์อยู่ นะครับได้สั่งผลิตเพื่อแบรนด์ของตน นะอันนี้เป็นส่วนของระบบบริหารแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการซ่อมแต่ต้องรู้ไว้นิดนึงว่า อย่างกิกะไบต์ นะครับ กิกะไบต์ กับ ECS Gigabyte กับ ECS อันนี้จะเป็นบริษัทผู้ผลิตเมนบอร์ด นะครับที่เรารู้จัก นะครับมี MSI อันนี้ก็บริษัทผู้ผลิตเมนบอร์ดเหมือนกัน Mesonic อันนี้เป็นพวกเมนบอร์ดตลาด แต่เท่าที่ผมเห็น นะครับสองตัวนี้ บอร์ด K7VZA กับบอร์ด MS71124 ของ Mesonic นั่นคือบอร์ดตัวเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ลาย print chipset นะครับทุกอย่างคือตัวเดียวกันเลยเพียงแต่ว่า แปะยี่ห้อมาคนละยี่ห้อนะครับแปะแบรนด์มาคนละแบรนด์กัน แต่จริงๆผมไม่รู้ว่าบริษัทไหนเป็นบริษัทผู้ผลิต
ลายสกรีนเหมือนกันหมด
ทุกอย่างเหมือนคือบอร์ดตัวเดียวกันเลย
ครับ
ถ้าถามว่ากรณีอย่างนี้ BIOS นะครับใช้ของใครก็ได้ นะครับจะใช้ของ คือ MS 71124 กับ ECS K7 VZA ทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมด แต่ BIOS
แต่ชื่อคนละรุ่น
คนละรุ่นกัน นะครับคราวนี้ส่วนของ BIOS ต้องแยกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ควบคุมกับส่วนที่เป็น interface นะส่วนที่ควบคุมมันก็ควบคุมไปมันแยกออกมานะส่วนที่เป็น interface มันก็จะโชว์รุ่นนี้ให้เราเห็นสำหรับ ECS นะครับ ส่วนของ Mesonic ก็จะเอารุ่นนี้ออกมาโชว์ให้เราเห็นสำหรับตัว Mesonic ทั้งที่บอร์ดตัวเดียวกันแต่ซอฟต์แวร์ ที่ใช้งานมันก็ส่วนควบคุมมันต้องใช้ส่วนควบคุมเหมือนกันแต่ส่วนที่โชว์ออกมาให้เราเห็น หรือ user interface ตรงนี้นะการติดต่อผู้ใช้โชว์ออกมาเป็นรุ่นนี้ user interface จะออกแบบยังไงก็ได้นะครับแต่ส่วนควบคุมนั่นหมายถึงว่าจะต้องคงที่ อีกตัวหนึ่งก็คือบอร์ดของ DFI
ฮัลโหลครับ
ตรงนี้ดีกว่า
ฮัลโหลครับ ครับ พี่น้องบอกว่าพี่น้องอยู่ไหม
ถามพี่รถไทย
ครับครับครับรอสัก
ด่าผมแต่ละทีนี่เนาะ นี่ขนาดผมต้องจ่ายเงินคุณนะผมยังต้องง้อคุณให้ซ่อมให้ผมเลยเรายืนอึ้ง บอร์ด DF คราวนี้เรามาดูบอร์ด DFI นะครับบอร์ด Chaintech บอร์ด Chaintech บอร์ด Lemel เท่าที่ผมรู้มา Lemel เป็นแบรนด์ภายในเมืองไทยนะเป็น local brand โดย Synnex แต่ตัวเมนบอร์ด บริษัทผู้ผลิตมาจากที่นี่ มาจาก DFI นะครับตรงนี้ที่ผมรู้เพราะว่า คือผมเคยเห็นบอร์ดตัวหนึ่งของ Lemel นะครับได้เอารุ่นเหมือนของ DFI แปะอยู่เพราะ DFI ทุกตัวเนี่ย เวลาผลิตเมนบอร์ดออกมา DFI จะต้องแปะสติ๊กเกอร์ของตัวเองออกมาว่าเป็นรุ่นไหนนะครับส่วน Lemel ได้เอา BIOS ของ DFI ตัวนี้มาแก้ไขส่วนที่เป็น User Interface นะครับเป็นของ Lemel เอง นะคือสั่งให้แก้ไขไอตัว User Interface ให้เป็นของ Lemel นะครับ DFI รับจ้างผลิตพูดง่ายๆก็คือรับจ้างผลิตให้กับ Lemel นะครับบอร์ด DFI โรงงาน DFI ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นก็คือจะเป็นบริษัทผู้ผลิตนะครับซึ่งรับจ้างผลิต ให้กับแบรนด์อื่นๆอย่างผมมีทุนสัก30 ล้านจ้าง DFI ผลิตบอร์ดขึ้นมานะครับเป็นแบรนด์ของเราเอง อันนั้นทาง DFI ก็จะสกรีนโลโก้ของตัว BIOS มาเป็นแบรนด์ของเราแทน นะครับส่วน DFI ก็รับค่าจ้างผลิตไป